มองว่าอะไรครับว่า
นี่ก็เราจะได้อีกแล้วพี่นี่
นี่นะผมเจอแล้วนะครับ
นี่ใหญ่มากพี่ทุกคนนี่
มีทั้งต้มทั้งคอมนะครับนี่เลยครับกำลังสวยเลยครับ
มีนี่นี่อะไรนี่คือราคาดีมากพี่ทุกคนนี่ก็โลละเจ็ดแปดร้อยนะพี่นี่
นี่ต้องแบบนี้นะครับ โอ้
โอ้โหสวยมากพี่
อะไรครับ
โอ้โหคอมเพียบเล
แบบนี้แหละ
ย
แบบนี้แหละเรา
นี่ที่อยากเจอคือแบบนี้
มีกำลังใจ ใช่นี่พี่ทุกคนนี่เรามีกำลังใจเดินทางต่อให้หาเห็นนะนี่ เดินทางต่อเดี๋ยวพี่ขอบคุณนะ นี่สวยนะนี่
ถ่ายไปถ่ายไปให้เมียก่อน
เนี่ย
เก็บเก็บรายละเอียดไปให้มนุษย์เมียหน่อย
นี่เขาถ่ายให้เมียเขาดูนะนี่เดี๋ยวเมียเข้าเดี๋ยวเมียเข้าอยากมาเลยนะพี่ พาเข้ามาเปล่าสมมติเขาอยากมา นี่ สวัสดีครับ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนวันนี้ผม มาเดินป่าสักครั้งหนึ่งนะพี่พี่ทุกคนวันนี้ผมมากับ แขกรับเชิญนะน้องนันกับ พี่อีกคนหนึ่งที่เคยไปกับ น้องแฟรงค์นะพี่ทุกคนมันเป็นพานเป็นพานที่อยู่ อยู่นครปฐมนะพี่ทุกคน น้องนันออกมานี่นี่วันนี้มา
ก็สวัสดีนะครับผมน้องนานครับ
ใช่ วันนี้เราจะเดินไปหาเห็ดที่ไหนน้องนัน
ในป่าอันลึกๆเลยนะครับ
อ๋อในป่าพี่ทุกคนวันนี้เรามากันสองคนนะพี่ทุกคนและเอ้ยมากันสามคนนั่นแหละพี่คนนั้นนะพี่คนนั้นเขาพี่คนนั้นเขากำลัง นั่งกินกาแฟนะพี่ เราเดี๋ยวเรา ดูบรรยากาศนะพี่วันนี้ผมก็ไม่ได้เอาขาตากล้องมานะพี่ทุกคน คลิปก่อนน้องแฟรงค์เข้าลง วันนั้นผมไม่ได้ไปนะเสียดายมาก และ กลับมาอีกสามสามสี่วันแล้ว น้องนันกับพี่คนนั้นเขาก็ชวนผม ลองไปดูนะไม่รู้ว่ามันจะ สนุกขนาดไหนแล้วก็ได้เห็ดเปล่าไม่รู้นะวันนี้เราก็เดินทางไปหาเห็ดด้วย เราไม่เสียเวลาเราเดินทางกันพี่ทุกคนไป นี่นะพี่ทุกคนเราก็กำลังเดินทางมากับพี่ อีกคนนะ พี่พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเล็กครับ
นี่พี่ชื่อเล็กนี่สวัสดีพี่ทุกคนและข้างหน้าคือน้องนันนะน้องนันกำลังเดินไปนะพี่ทุกคนวันนี้ผมก็ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา
สวัสดีครับ
วันนี้ผมก็ มากับพี่เขาพี่เล็กกับผมแล้วก็ น้องนันนะ วันนี้เราก็ เขาเดินเข้าป่าผมก็อยาก มาร่วมเดินด้วยนะพี่ทุกคน แบบ อยากเดินแบบไกลๆเหมือน เหมือนพี่ๆเขานะผมก็ ดีใจมากวันนี้ผมเมื่อคืนผมตื่นเต้นมากผมอยากเดินป่ากับพี่ๆเขานะผมตื่นแต่เช้า เต็มตัวเต็ม เต็มเต็มพวกของ ของกินของอะไรพี่ทุกคนนี่เราก็ เดินไปพี่ทุกคน คลิปก่อนนี้ น้องแฟรงค์เขาไปเขาบอกว่าสนุกมาก
เรา
และเรามาดูนี่รอยเห็ดพี่ทุกคน
ออกออกออก
น้องนันเจอ
ระบาด
รอยเห็ดเหรอน้องนัน
รอยเห็ดเราขุดไป
นี่น้องนันนะพี่พี่คนพี่เขานะ
เดี๋ยวขุดไปใหม่ไปใหม่
แล้ว เขาดูยังไงอะพี่
มันมันเป็นห้องห้องห้องเก่าอยู่ห้องเก่ามันมีมันขึ้นชอบขึ้นที่เก่าๆเห็ดโคน
อ๋อมันเป็นของเก่า อ๋อ
อันนี้ขึ้นต่ำ
อ๋อขึ้นซ้ำ
ขึ้นต่ำที่เก่าเข้า
เหมือนเขาขุดไว้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เขาขุดจะเป็นรอยขุดไว้อยู่ไง
อืม
พอนั้นเห็ดก็จะออกซ้ำอย่างเงี้ยซ้ำซ้ำที่ซ้ำซ้ำอย่างเงี้ยทุกปีนี่ก็ใช่นี่ก็ใช่
อ๋อ
นี่จะลอยขึ้นเป็นทางเดินไง
นี่รอย ใช่ มันขึ้นรอยทางเดินนั่นใช่ไหมพี่
อ่ามันมีเชื้อมันเป็นมันคล้ายเชื้อจอมปลวกอยู่ข้างในมันจะขึ้นของมันเอง
อ๋อ ใช่พี่
หน้าเขาเขาก็จะขึ้นขึ้นทุกหน้าเวลาหน้าเห็ดโคนเขาจะขึ้น
อ๋อป่ะนี่เราต้องเดินทางอีกไกลใช่ไหมพี่
ไปโค
อ๋อ ไกลมากพี่ทุกคน
อ่า
นี่ที่บรรยากาศที่นี่ก็สวยมากเลยมีเหมือนน้ำตกพี่ทุกคน บรรยากาศที่นี่สวยมากนะพี่นี่ ที่นี่ก็อากาศหนาวมากนะพี่ เราก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวอะไรไปนะพี่ ที่นู่นมันหนาวมากนะพี่เขาบอก พี่คนนี้เขาอยู่ที่ดอนตูมนะพี่ทุกคน เขาดีใจมาก ที่มาเที่ยวหาน้องแฟงนะ น้องแฟงก็ พา พี่เขาพาไปด้วย พาไป เที่ยวนะพี่ทุกคน เที่ยวป่านะ วันนั้นไปก็ได้เห็ด พอได้ไม่ค่อยเยอะก็พอได้อยู่พี่ทุกคน วันนี้เราก็ ลองดูนะ ไม่รู้ว่าได้เยอะไหมไม่เยอะ นี่น้องนันต้องข้ามสะพานตรงนี้ไปพี่ทุกคน นี่ น้องนันน้องนันเข้าไปนู่นพี่ทุกคน นี่น้องนันเข้าไปนู่นพี่ทุกคน
เราตรงนั้นมีทางเดิน
ผมก็ นี่น้องนัน เดี๋ยวผมก็พี่ทุกคนเดี๋ยวผม ไป ก่อนนะเดี๋ยวถึงที่ เกือบถึงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ ให้พี่ๆดูอีกทีนะพี่ ทุกคน ใน ใช่นี่ไหมพี่ใช่เห็ดนี้ไหม
เนี่ยเห็ดเห็ดตัวนี้บานแล้ว
นี่พี่ทุกคน คือเห็ดบานเห็ดดอกใหญ่
โคน ดอกใหญ่บานแล้ว
ดอกใหญ่คือมันเห็ดสุดท้ายใช่ไหม
สุดท้ายแล้ว
ก็คือ
โอ้โหดอกสวย
เดี๋ยวมันก็จะจะหมดแล้วพี่ทุกคน อันนี้คือหน้าสุดท้ายนะใช่ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
นี่พี่เขาเก่งมากนะและนี่น้องนันน้องนันน้องนันตอนนี้กำลัง หาดูเห็ดนะพี่ทุกคน
ก็อยู่ข้างล่างด้วยนะ ก็อยู่ข้างล่าง
นี่ครับผมเป็นคนเชิญนะ
ที่ นี่คือน้องนันเจอแล้วพี่ขอบคุณให้พี่ทุกคน โหดอกสวยมากนะพี่
นี่ดอกดูดิ
มันเริ่มบานแล้วใช่พี่
ใช่ใช่
ใช่เริ่มเบาแล้ว
มันไข่ได้ไข่ได้ใช่พี่
ถ้ามาขายได้ไม่ได้ก็ยังได้อยู่
อ๋อเขาบอกว่ายังได้กันยังได้อยู่นะพี่ สวย
โอ้โหดูก้าน
สวย นี่สวยมากพี่
สวยไหม
พี่คน นี่ สวยมากและก้านใหญ่มาก อันนี้น่าน่าจะ ใหญ่มากเลยพี่นี่ น้องนันก็ไปนู่นเลยพี่กำลัง หาดูเห็ดนะ
งูเล็กงูไม่ใหญ่ขนาดนี้
มันน่าจะขึ้นขึ้นแค่นี้นะใช่พี่
ใช่มีแค่นี้
มันน่าจะโอ้นี่ก็ได้ หลายดอกอยู่นะพี่นี่พี่ทุกคน
ข้างๆมีบ้านนันเดินดูเมื่อกี้
วันนี้เราก็มีโอกาสเข้าป่าและเจอ ดีนะวันนี้เราก็ดีใจนะที่
หมูเล็กก็ยังดี
ได้เห็ดใช่ ได้น้อยมันก็ยังดีนะ ที่ เราก็มี
กำลังใจกำลังใจ
มีกำลังใจเดินตามหาต่อนะพี่ทุกคน เนี่ย
โอ้โหทุกมันก็เล็กแท้
ไอพี่ เอาถุงใหญ่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ดีกว่า
ผมมีถุงใหญ่นะพี่แป๊บนึงนะพี่
ด้านนี้ก็ไม่ไหวแล้ว
ผมผมเอาถุงใหญ่ให้เขาก่อนพี่แป๊บนึง นี่ก็ผมให้ถุงเขานะพี่ทุกคนถุงใหญ่
นี่
นี่ผมก็
รวมแล้ว
รวมแล้วมันก็ได้หลายดอกอยู่นะนี่ก็หลายขีดอยู่นะพี่ใช่พี่นี่
อ่า ใช่ ถ้าเอาไปกินก็กำลังพอกินเลย
ใช่ เดี๋ยวเราก็เดินทางไปอีกไกลนะ ยังไม่ถึงที่จุดหมายที่เราหาเห็ดนะพี่ทุกคน เดี๋ยวเราถึงที่นู่นเดี๋ยวเราต้องพัก
ไกล
พักแป๊บนึงเดี๋ยวเราก็เดินทางไปต่อ นี่น้องนันก็กำลังหาฝั่งนู้นนะพี่วันนี้ผมก็เดินทางมากับพี่เขานะครั้งแรกในชีวิตที่เดินป่าพี่เขา
เคยมาขนาดนี้เลยเนี่ย
ใช่ แล้ววันนั้นพี่ไปกับ ไป ไปกับพี่แฟรงค์แล้วน้องนัน ได้เห็ดเยอะไหมพี่
อืมไปไม่ได้วันนั้นไม่ได้ได้มาไม่เยอะ
อ๋อได้วันนั้นเยอะใช่วันนั้นก็น้องลงไปผมผมไม่ได้ไปนะ
ได้แต่ได้มาไม่เยอะ ถือว่าเราได้เที่ยว
วันนี้ผมก็มีโอกาสไปค่ะนะผมก็อยากไป
ถือว่าได้เที่ยวเอาหาประสบการณ์ นี่คนที่สอง
น้องนันเจอไหมน้องนัน ไปเดี๋ยวผมก็เดินทางไปต่อนะพี่ พี่นำเลยพี่ นี่เราก็ยังไม่ถึงจุดที่จุดหมายนะ ที่นี่ก็เป็น ป่าลึกนะได้ประมาณครึ่งเกือบเกือบครึ่งแล้วนะ ยังไม่ถึงที่จุดหมายที่ตรง
หน้าขึ้นข้างๆหน้าหมีที่มีเล็กแผล
ใช่ ฝั่งนู้นก็เป็นทางน้ำตกนะพี่ทุกคน เดี๋ยวผมไม่ถ่ายนะ ตอนนี้ผมกำลังเดินอ้อมเข้าอีกสองสามลูกนะพี่ นี่พี่เขามานี่ อย่าลืมช่องผมเลยนะพี่พรมเมืองลับแลนะพี่ทุกคน ให้กำลังใจผมและอย่า อย่าข้าม โฆษณาให้พี่ทุกคน และกดไลค์กดแชร์ให้ผมเลยนะพี่และติดตามน้องพิมพ์ด้วยนะและกด กดไลค์กดแชร์ให้น้องพิมพ์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรา ไปถึงที่จุดหมายเดี๋ยวเราผม จะถ่ายให้ พี่ๆดูอีกทีนะตอนนี้ผมต้อง เดินก่อนนะพี่ผมมี พวกของในกระเป๋าเยอะมาก ผมก็ถือไม่ค่อยไม่ค่อยได้ ผมก็ไม่ได้เอาที่ ขาตั้งกล้องไว้นะผมลืมนะพี่ทุกคน ไปเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะพี่ นี่เราก็พี่ตอนตอนนี้ถึงไหนแล้วพี่
พักแรกแล้ว
อ๋อนี่คือที่พักแรกนะพี่ทุกคนนี่คือที่พักแรกที่เราต้องพักตรงนี้ แป๊บนึงแล้วก็นี่บรรยากาศที่นี่สวยมาก
พักแป๊บนึงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยออกค่อยออกไปทางใหม่
นี่ อ๋อครับพี่เดี๋ยวเราก็ต้องนั่งกินน้ำกินท่าอะไรก่อนนะพี่ทุกคนนี่
อ่าเรานั่งน้ำท่า
บรรยากาศที่นี่สวยนะพี่นี่ เราต้องเดินทางไปไกลมากนี่พี่ สวยมากและ น้องนันกำลังเดินตามมาพี่ทุกคนนี่ ตรง นี่วิวสวย วิวสวยมากพี่ทุกคนเดี๋ยวพี่เขาบอกว่า ไปไปเดินทางอีกไป อีกไกลนะ ไกลมากแล้วข้างหน้านี่มันมีแบบวิวสวยมากแล้วบรรยากาศสวยมากพี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่ดูดูนะ นี่เราก็ต้องพัก ก่อนนะพี่นี่ น้องนันเลยไหมน้องนัน นี่น้องนันเลยนะอย่าลืมช่องน้องนันด้วยนะตอนนี้น้องนันก็ กำลังจะเริ่มถ่ายคลิปแล้วถ่ายคลิปตอนนี้ เขาไม่มีโทรศัพท์นะน้องนันก็ ตรงนี้เขาก็ มีโทรศัพท์เขาก็ถ่ายไม่ได้ตอนนี้เขาก็ จะพยายามจะถ่ายนะต้องไปยืมโทรศัพท์ของพี่เขานะน้องพิมพ์นะพี่ทุกคนนี่น้องนันกำลัง ดูนะพักผ่อน เดี๋ยวถึงที่จุดหมายเดี๋ยวผมก็ จะถ่ายอีกทีนะเราต้องเดินทางอีกไกล เดี๋ยวถึงที่พักจุดหมายแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายนะพี่ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมก็พักกินน้ำกินท่าก่อนนะ เดี๋ยวค่อยถ่ายอีกทีนะพี่ทุกคน ต้น นี่ก็ เจออีกแล้วครับผมเห็ด นี่พี่ทุกคนนี่นี่ โอ้โหเยอะมากนี่พี่ทุกคนนี่บนนี้ก็มีพี่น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 ี่ นี่อยู่นี่มูนึงพี่ทุกคน โอ้โหเยอะมากนี่ นี่พี่ทุกคนเห็ดเยอะมากวันนี้เราวันนี้เราก็ดีใจที่ได้เห็ดเจอเห็ดแล้วพี่ทุกคนนี่ เพียบพี่ทุกคนนี่นี่นี่พี่ทุกคนนี่ดีใจมากพี่ไหมไหนพี่อยู่ไหนพี่ นี่พี่ก็คุยดิพี่นี่ นี่อีกมูนึง โอ้โหนี่ได้เยอะนะ พอได้นะพี่
พอได้พอได้อย่างนี้พอได้
น่าจะมีอีกนะพี่ต้องดูดีๆนะ
แต่ต้องดูดีๆมีคอมด้วย
นี่ นี่ น้องนันกำลังหาดูนะ มีคอมด้วยพี่นี่ นี่น้องนันมีอีกเปล่าน้องนัน มาหาดูนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ยพี่ก็ขุดนี่ ดอกสวยอยู่นะพี่นะ
อันนี้สวยอันนี้สวย
พอได้อยู่นะ
อันนี้พอได้พอได้
นี่ นี่ก็เรา นี่พี่เขา ได้แล้วครับผม หวานเจี๊ยบพี่บอก
เดี๋ยวนี่คอม
<laughs> ดีใจมากที่มาเที่ยว มาเข้าป่าเขาแล้ว
นี่คอม
ได้เห็นนะพี่นี่
มันยาก
น่าจะไล่มู่อยู่นะพี่นะ
โอ้ตูมได้สูงสองดอก โอ้
กำลังขึ้นนี่มีตุ่มด้วยพี่นี่
ยากจริงยากลากหมาเยอะ
เดี๋ยวให้เขาดึงนะ วันนี้ผมก็ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเสียดายมากผมจะช่วยเขาด้วย ผมช่วยเขาไม่ได้ผมต้องถือกล้องนะพี่ น้องนันกำลังหาดูนะพี่
อืม
สวยอยู่นะพี่นะ
ช่วยช่วย
เอาส่งถุงป่ะ แยกป่ะ
ต้องแยกบานกับไอ้นี้
พี่เอาไอ พี่มีถุงใช่เหรอเอาถุงเล็กใส่ถุงใหญ่พี่ก็ใส่อันเก่าก็ได้
สวยเยอะสวยเยอะโหลากสวยจริง
น้องนันมีเปล่า น้องนันลองหาดูฝั่งนู้นอย่างนั้น ฝั่งนู้นอะ
มันกระเด็นมาไกลขนาดนี้วะนั่น
ดูทรง
ใช่หรือวะ
ผมดูทรงก็จะมีน่าจะเห็ดพึ่งขึ้นนะที่นี่
น่าจะเพิ่งขึ้น
ใช่ แล้วก็เราก็ มีโอกาสได้เจอนะ นี่เราก็มีกำลังใจเดินทางไปอีกไกลนะพี่นะ
นี่นี่เป็นกำลังใจหน่อย
ใช่ วันนั้นพี่เขาไปเขาไม่ได้เห็ดเขาก็หมดกำลังใจมากนะพี่นี่ ตรงนี้
ได้แต่มันได้ไม่เยอะ
นี่ก็ตรงตรงนู้นนี่นู่นผมส่งให้ดูพี่นู่นตรงนู้นนี่ แล้วก็อยู่นู้นหมู่นึง นี่เดี๋ยวผมส่งให้ดูแป๊บนะครับพี่ ให้พี่พี่พี่ เอฟ ซี ดูนะนี่
เหี้ย
นี่ได้ที่นี่ด้วยนี่นี่หมู่นึง นี่ครับ เดี๋ยวผมไปช่วยเขาเก็บเห็ดก่อนนะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่ๆดูอีกดูดูอีกทีนะ เดี๋ยวให้พี่เขาขุดให้ดูนะพี่นี่
โอ้ยโอ้น้ำ
สวยเลยนะทุกคน
น้องนันช่วยนะนั่นช่วยเขาขุดดิน้องนัน วันนี้เดี๋ยว เดี๋ยว ข้าช่วยเขาน้องนันมาถือกล้องให้ข้าหน่อย น้องนันมีที่ขุดป่ะ
ไม่มีเลยเนี่ย เนี่ยทุกคน แบบแบบขึ้นสวยมาก คือผมเดินมานี่ผมก็เจอเลยนะ
นี่ดอกใหญ่ดอกเล็กวะ
นี่นะ นี่เป็นดอกกลางหรือดอกใหญ่ก็ไม่รู้นะครับผม ก็สวยอยู่นะทุกคน ก็ถือว่าพอได้นะ นี่นะ ตอนนี้พี่ผมเราก็กำลัง
แล้วอย่าลืมช่องของ
ช่วยขุดนะ
น้องนันด้วยนะพี่น้องนันตอนนี้เขากำลัง จะเปิดถ่ายคลิปแล้วนะ
ใช่ทุกคนอย่าลืมเข้าไปติดตาม
ที่เขาให้ไปคือว่าโทรศัพท์เขาพังนะต้องยืมน้องพิมพ์นะอย่าลืมช่องน้องนันด้วยนะพี่ทุกคน
ใช่ทุกคน คือโทรศัพท์ผมเนี่ยตอนเนี้ย พังไปแล้วนะทุกคนไม่สามารถลงคลิปให้พีเอฟซี
ได้ไหมพี่เดี๋ยวผมคลิป
ได้ดูนะ
เหลือแล้ว
คือตอนนี้ต้อง
เหลือ
ต้องใช้ของพี่พิมพ์ไปก่อนนะ
นี่ นี่สวยมากดอก
ใช่
มันไม่มันดูก้านใหญ่มากนะ ก้านเหมือนเท่านิ้วก้อยเลยนิ้วก้อยผมใหญ่กว่านิ้วก้อยผม
ใช่ กันใหญ่มาก คือแบบกำลังดีเลยนะทุกคนดอกประมาณนี้ ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวเรา
จะช่วยพี่พรม
จะ
เก็บเห็ดก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเดินไปข้างหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายให้
ใช่ เดี๋ยวเรา ก่อน
พี เอฟ ซี ได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน
เดี๋ยวเราต้อง ต้องไปถ่ายอีก
ใช่ครับผมทุกคนเอางี้เดี๋ยวเจอกันนะครับผม บอกว่าอะไรครับว่า
นี่ก็เราจะได้อีกแล้วพี่นี่
นี่นะผมเจอแล้วนะครับทุกคน
นี่ใหญ่มากพี่ทุกคนนี่
มีทั้งตุ่มทั้งพร้อมเลยครับนี่เลยครับกำลังสวยนะ
มีนี่นี่อะไรนี่คือราคาดีมากพี่ทุกคนนี่ก็โลละเจ็ดแปดร้อยนะพี่นี่
นี่ลงแบบนี้นะครับ โอ้
โอ้โหสวยมากพี่
โอ้โหคอมเพียบเลย
แบบนี้แหละ แบบนี้แหละเรา
นี่ที่อยากเจอคือแบบนี้
มีกำลังใจ ใช่นี่พี่ทุกคนนี่เรามีกำลังใจเดินทางต่อให้หาเห็นนะนี่
นี่นี่คือแบบที่เราอยากเจอ
ผมดู ผมดูน่าจะมีอีกนะใช่ไหมน้องนัน
มีเยอะนะครับทุกคน
น่าจะมีอีกนะน้องนันดูดี
ผมก็มองอะไรเข้าๆนะครับทุกคน
ใช่สรุปว่า นี่เจอแล้วครับผม
หรือว่าเห็ดนะครับผมทุกคน
เห็ดดอกที่สวยงามมาก
นี่ที่เราอยากเจอแบบคือแบบนี้
ใช่ นี่เราก็มีกำลังใจเดินทาง เดินทางต่อเดี๋ยวพี่ขอบคุณนะ นี่สวยนะนี่
ถ่ายไปถ่ายไปให้เมียก่อน
เนี่ย
เก็บเก็บรายละเอียดไปให้มนุษย์เมียหน่อย
นี่เขาถ่ายให้เมียเขาดูนะนี่เดี๋ยวมีเข้าเดี๋ยวเมียเข้าอยากมาเลยนะพี่ พาเข้ามาเปล่าสมมติเขาอยากมา นี่ เดี๋ยวรอชมกันนะเดี๋ยวผมต้องเดินทางไปต่อพี่ ตอนนี้เราก็ ใกล้ถึงที่จุดหมายนะพี่ทุกคนตรงนี้ถึงถึงตอน ถึง เกือบเกือบถึงจุดหมายนะ ทีนี้ก็อยู่ตรงน้ำตกนะพี่ พี่ใกล้ถึงยังพี่ ใกล้ยังครับ ออกไปอีกไกลเหรอนี่นี่ก็ กลางๆครึ่งทางแล้ว มีน้ำตกพี่สวยสวยมาก น้องนันไปหน้าแล้ว ผมก็ต้องเดินดีๆครับมีเห็ดนะพี่ทุกคนช่วยเขาถือเห็ด นี่สวยมากพี่ทุกคนนี่ น้องนันไปนู่นแล้ว
สวยพาเก็บไปหน่อย
นี่เขาก็ถ่ายรูปเก็บให้เมียเขาดูนะพี่ทุกคน บรรยากาศสวยมากพี่นี่
เก็บปุ้ยต้องเลย
เดี๋ยวผม แป๊บนึงพี่ผมต้องผมต้อง ปิดกล้องก่อนนะครับตอนนี้ผมต้องต้องข้ามน้ำนะเดี๋ยวโทรศัพท์เดี๋ยวติดน้ำนะพี่ทุกคนนี่บรรยากาศ สวยมาก พี่คนนู้นแล้วครับผม เดี๋ยวผมต้องอ้อมทางนี้นะพี่พี่ผม สวยมากครับผม เดี๋ยวรอติดตามที่ผมถึงจุดหมายนะพี่นี่ เนี่ยตอนนี้เราถึงที่ ที่ที่พักของเรานะพี่ทุกคนน้องนันเหนื่อยไหมน้องนัน ฮะ น้องน้องน้องนันบอกว่า พี่ครับเหนื่อยไหมพี่
เหนื่อยเหนื่อย
วันนี้เรา ได้เห็ดมาคุ้มอยู่นะพี่ทุกคนนี่ เดี๋ยวเราเอานอนพักที่นี่นะพี่ทุกคนเดี๋ยวเราค่อย เราค่อย หาเห็ดคืนนี้นะประมาณสองทุ่มสามทุ่มนะจะเดินทางหาเห็ดนะพี่ทุกคนนี่ เราเดินมาจากที่นู่นเราก็พอได้เห็ดนะใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ขายได้เยอะอยู่
นี่ได้เยอะมากพี่ทุกคนนี่พี่ทุกคนนี่ เยอะมากแล้วก็นี่ถุงหนึ่งพี่ทุกคนนี่ นี่ถุงหนึ่งครับแล้วก็นี่ถุงหนึ่ง แล้วก็นี่ถุงหนึ่งได้ประมาณห้าถุงใช่ไหมพี่
ห้าทุ่ม
ที่เราเดินมาแป๊บนะพี่ทุกคนผมต้องแกะ
มีบานที่เนี่ยมีทุ่งนะ
อ๋อมันมา แป๊บนะพี่ผมต้อง
มีบาน
นี่ตรงตรงนี้ถุงนะผมแกะไม่ได้พี่ผมต้องถือกล้องนะพี่ทุกคน แล้วก็ มันมีตรงนี้ด้วย ตรงนี้ตูมพี่ทุกคนนี่ตูมได้ราคาดีพี่ทุกคน สรุปเราพักที่นี่แล้วเราต้องก่อไฟและกินข้าวที่นี่นะพี่ทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมแล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับผม แล้วก็เพจผมเลยนะครับพี่พรมเมืองลับแลนะผมและอย่าลืมคลิป ของน้องพิมพ์ด้วยนะพี่ผมครับผมเดี๋ยวผมก็ต้อง กินข้าวที่นี่นะพักที่นี่ครับ สวัสดีครับ